สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวา เปิดแบ่งปัน จอบ4หลวงพ่อไปครับ จอบเล็กวันนี้ นำจอบเล็กมาก่อนแล้วกันนะครับก็มีเนื้อทองแดง1องค์ เนื้อทองเหลือง4องค์นะครับ ก็มาตามสัญญานะครับว่าเพื่อนๆกด ติดตามผมครบ 1,000 แล้วเนี่ยผมก็จะนำเหรียญจอบ4หลวงพ่อไปเนี่ยค่อยๆทยอย ออกให้เพื่อนๆได้เช่าบูชานะครับเป็นพระที่ผมได้จองมาจากวัดทั้งนั้นเลยนะครับเพราะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าเป็นของแท้จากวัดแน่นอนครับ รับประกันแท้จากวัด 100% ครับ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับมีอยู่5องค์ตามหมายเลข1 2 3 4 5นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักไลน์มาก่อนเนี่ยผมก็จะดูเวลาวันเวลาที่ทักไลน์นะครับว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับก็ แบ่งปันให้เพื่อนๆท่านละ1องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เคยได้เช่าจากผมไปแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตให้เพื่อนๆ ที่ยังไม่เคยได้ จากผมไปเนี่ยก็ได้เช่าก่อนนะครับก็แบ่งปันกันคนละองค์นะครับเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ ไกลๆเนี่ยก็จะได้ทั่วถึงกันนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนๆ FC กันนะครับก็แบ่งปันกันให้นะครับ วันนี้นะครับก็ลองดูตั้งแต่องค์ที่1นะครับ องค์ที่1ก็เป็นเนื้อ องค์ที่1เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยร้อนแรงมาก ส่วนทักไลน์แล้วค่อยคุยกันนะครับว่าราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าชอบองค์ไหนองค์ที่1เนื้อทองแดงเป็นอย่างนี้นะครับ พิมพ์ทรงก็เป็นอย่างนี้เนื้อหาเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆชอบใจไหมนะครับ รับประกันแท้ทุกองค์นะครับองค์นี้ก็สวยงามดีนะครับ มีเม็ด จุดนะครับตาม ที่ต่างๆนะครับเม็ดก็สมบูรณ์คมชัดนะครับ ถ้าเม็ดทางวัดก็มีข้างบนด้านใน4เม็ดนะครับและด้านข้าง8เม็ด ก็เป็นอริยสัจ4นะครับ4เม็ดด้านบนด้านใน แล้วก็8เม็ดด้านในขอบเนี่ยนะครับ ส่วนจุดอื่นๆที่เกินขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อระเบิดจากในบล็อกนะครับก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงาม บางองค์เนี่ยก็มีอยู่ในเม็ดตาหรือบางองค์ก็อยู่ในซอกแขน แล้วแต่นะครับว่าเป็นเหรียญหล่อก็จะมีความสวยงาม ด้านหลังนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยจะมีความสวยงามเหมือนเนื้อนวโลหะเลยนะครับโค้ดก็ตอกอยู่ด้านซ้ายมือเราเนี่ยนะครับระหว่างเลข7กับเลข8นะครับโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับองค์ที่1ถัดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับแล้วก็ ทักไลน์มาว่าชอบองค์ไหน อันนี้องค์ที่2ครับองค์ที่2องค์ที่2องค์ที่2นะครับ เปิดกล่องดู องค์ที่2เป็นยังไงครับองค์ที่2เนี่ยผิวพรรณสะอาดสะอ้านดีมากเลยนะครับ ก็มีผิว เขาเรียกพรายเงิน นะครับผิวพรายเงิน ไม่ใช่ทองเหลืองจัดนะครับ แล้วก็มีเส้นเห็นไหมฮะมีเส้น อันนี้ก็คงแนะนำไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้หมดแล้วแต่ก็ดูว่า มีดวงตาเป็นยังไงนะครับดวงตาก็เรียบร้อยดีนะครับ เม็ดจุดเล็กๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่เกินขึ้นมานะครับก็สวยงามดีนะครับ โดยรวมแล้วสวยงามนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีรอยตะเข็บนะครับเห็นไหมฮะมีตะเข็บ เห็นตะเข็บประกบนะฮะบล็อกประกบ แล้วก็เนื้อทองเหลืองอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองก็จะมีโค้ดอยู่ระหว่างเลข2กับเลข4นะครับด้านซ้ายมือเรา โค้ดก็ชัดเจนดีนะครับ ไม่ต้องส่องนะต้องส่องไหมครับ <laughs> นะครับโค้ดก็ชัดเจนดี อุ๊ยโทษขออภัยครับ นะครับ ก็สวยงามดีนะครับใช้ได้ ผ่านไปนะครับหมายเลข2ต่อไปครับหมายเลข3หมายเลข3นะครับ หมายเลข3ก็สวยนะครับ ผิวคมชัด นะครับโหเนี่ยคมมากเลยนะครับ ยิ่งหลังๆนี่ยิ่งสวย นะครับเห็นไหมฮะมีครบถ้วนทุกจุด ที่ผมได้เคย บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ลักษณะพระแท้เป็นอย่างไรก็องค์นี้ก็เป็นอย่างนั้น 100% นะครับ คงไม่ต้องบอกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าดูความสวยงามของแต่ละเหรียญเท่านั้นเอง ว่าแต่ละเหรียญมีความสวยงามอย่างไร ไม่มีรอยบุบสลายไม่มีรูไม่มีร่อง นะครับเพื่อนๆก็จะได้ เลือกได้เลยนะครับผมได้ไม่ต้องส่งรูปให้ดูทางไลน์อีกนะครับก็ดูในนี้ได้เลย ส่องเฉพาะโค้ดอย่างเดียวแล้วกันนะครับ โค้ดก็ชัดเจนดีนะครับ นะครับ นี้ก็เป็นหมายเลข3ก็มี ตุ่มๆก็ จุดต่างๆก็สวยงามนะครับใช้ได้นะครับหมายเลข3นะครับองค์นี้ เวลาเพื่อนๆทักไลน์ก็บอกมาว่าชอบหมายเลขอะไรก็แบ่งปันกันนะครับคนละ1เหรียญ จะเลือกทองแดงก็ได้หรือทองเหลืองก็ได้ราคาต่างกันนะครับทองแดงก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อย อันนี้กล่องที่4นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับองค์นี้ตุ่มเยอะเลย องค์นี้มีตุ่ม เต็มไปหมดเลยนะครับ ใครชอบ เนื้อเกินเยอะๆก็อันนี้ก็มีตุ่มเพิ่มเนี่ยตุ่มคู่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 ส่วนใหญ่คนจะชอบนะครับที่มีเนื้อเกินแบบนี้ จะได้รับการเลือกก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็มีซอกแขนก็มีนะครับตุ่ม นี้ก็ถือเป็นจอบเล็กที่สวยงามนะครับจอบเล็กเนี่ย น่าจะมีน้อยกว่าจอบใหญ่นะครับแล้วก็ ราคาเช่าหาในอนาคตเนี่ย จอบเล็กไม่แน่อาจจะแพงได้นะครับ เพราะเนื่องจากความที่จะมีจำนวนน้อยกว่า นะครับ แล้วก็แถมเบาด้วยนะครับน้ำหนักก็ไม่หนักไม่หนัก เพื่อนๆที่ไม่ชอบพระใหญ่ก็หันมานิยมจอบเล็กได้นะครับอุ๊ย ขออภัยครับเดี๋ยวเช็ดแว่นหน่อย แว่น นะครับก็ให้ดูโค้ดนะครับโค้ดก็ตอกชัดดีนะครับตรงนี้ก็ชัดตอกชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่ก็คือองค์ที่4นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกมือบัง ผม iPad มันบังผมอีกทีหนึ่ง นะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ พอดีไปขยายใหญ่แล้วลืม ลด นะครับองค์ที่4ต่อไปครับองค์ที่5ครับ นี่ไฟสะท้อน องค์ที่5สวยงามหมดนะครับเพราะว่า ท้ายๆนี่ก็จะยิ่งสวย หมายถึงว่าที่ปล่อยไปก่อนแล้วบางที ชุดท้ายนี่สวยกว่า แต่ว่าชุดแรกเนี่ยที่ผมเคย ออกให้เช่าบูชาไปเนี่ยจะมีเนื้อเกิน เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เลือกกันไปแล้วนะครับ ต้องสังเกตดูนะครับว่า ตุ่มต่างๆเนี่ยเขาจะมีรอยที่ไม่เป็นแบบ มีเว้ามี ไม่ได้ตรงเป๊ะนะฮะและตุ่มเนี่ยมันเป็น ตุ่มจริงๆนะครับและตุ่มนี้ก็จะมีความที่นูน แล้วไปเบียดซุ้มนิดๆนะครับทำให้เห็น ตุ่มเนี่ยชัดเจนนะครับ จุดเนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์ว่าเป็น เม็ดเม็ดเม็ดที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับแล้วก็ ที่ผมได้มาส่วนใหญ่มี2เม็ดอยู่ในร่องด้วยนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะตุ่มเนี่ย จะเหมือนกับเบียดทางซุ้มนิดๆนะครับ ทำให้ซุ้มเนี่ยไม่ตรงทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมี2เส้นล่างนี่แล้วก็มีฐานเนี่ยไม่ตรงนะครับเป็นเหมือนลักษณะ โค้งโค้งปีกกาแล้วก็มีรอยตัดช่อบางองค์ก็จะเห็นรอยช่อชัดเจนนะครับอย่างเช่นองค์นี้เป็นต้น ก็สวยงามสมบูรณ์นะครับสวยเต็มฟอร์มเขาเรียกสวยเต็มฟอร์ม ไม่มีตำหนินะครับ ดูโค้ดหน่อย โค้ดก็ตอกชัดเจนดีนะครับ ใช้ได้เลย นะครับมีรอยช่อนิดหน่อย นะครับถือว่าสวยทุกองค์นะครับอันนี้ก็คือหมายเลข5เพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็จดจำหมายเลขไว้นะครับแล้วก็แจ้งผมมาในไลน์ ส่วนราคาเนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบในไลน์อีกทีนะครับ ทองแดงแพงกว่านิดหน่อยเพราะมีน้อยกว่าแล้วก็ จองจากวัดก็แพงกว่านะครับ ก็ทำตามสัญญานะครับที่คุยกันไว้ เพื่อนๆสนใจก็ทักไลน์มาเลยนะครับเบอร์เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน หัวคลิปนะครับ ครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ สนใจทักไลน์มาเลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนผมดู วันเวลาที่ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ให้เพียงท่านละ1องค์คนที่เคยเช่าไปแล้วก็ขออนุญาตให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เคยเช่า ได้เช่าก่อนบ้างนะครับ ก็คนละ1องค์นะครับแบ่งปันกันนะครับแบ่งปัน วันนี้บูนสามวาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนทั้งการเช่าพระการติดตามชมการกดไลค์กดแชร์แล้วก็หวังว่ายังคงติดตามกันต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ